โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฟีฟ่าแล้วก็เกม Roblox Map Dinosaur World Mobile นะครับ วันนี้ผมก็ได้ซื้อตัว Game Pass มาตัวหนึ่งนะครับ ได้มาตัวหนึ่งละ ก็คือเจ้ามาจันก้าซอรัสครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ อ่า ก็ตัวนี้นะครับ เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆเลย มีเจ้าของเกมด้วย โอเค จะสปอนตรงไหนดี อ่ะ สุ่มก็ได้ อ่า ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ สู้ ยังสู้คาโนไม่ได้เลย อืม ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ ที่ผมซื้อมาคือผมอยากซื้อโมเดลมันสวย แล้วก็หน้าตาออกจะน่ารักนิดนึง ก็น่ารักอยู่ สีก็ประมาณนี้ โอเค ไหน อ่ะ ผมชอบสีนี้ อ่า เดี๋ยว อ่า ท่าเดินก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ ขาเล็กมาก แต่ท่าวิ่ง ก็วิ่งเร็วอยู่นะครับ ก็ช้ากว่าคาโนนิดนึง โอเค กินน้ำ โอ้ ทำเสมือนจริงมาก เกล็ดเกล็ดนี่เขาทำมาอย่างดี โห หน้าตา โอเค ต่อไป ท่าคอมแบท เป็นท่าขู่ อ๋อ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปท่าร้องนะครับ Angry ท่าคำรามแบบโกรธ เอาใหม่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ท่าร้องเป็นมิตร อืม ก็ร้องเป็นมิตรก็มี ก็เกือบเหมือนกับเสียงร้องคำราม แต่ว่าจะเสียงมันจะทีทีต่ำๆหน่อย โอเค แล้วท่านั่ง อ่า เสมือนจริงมาก โอเค ท่านอน อืม ท่านอนมันคุ้นๆนะ มันเหมือนคาโนโมด มันเหมือนท่านอนของคาโนโมเดลเก่าเลย แต่เขานำออกไปแล้ว โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการรีวิวเจ้ามาจันก้าครับ ผมอาจจะไม่ได้เอาชีวิตรอดนะครับ เพราะว่าถ้าผมอัดนานกว่านี้ ไฟล์ผมจะเต็มได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับที่ไม่สามารถลงคลิปได้เกือบ สิบ นาที ห้า นาทีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่ละวันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปมานะครับ
What I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.